สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเฉลยการทำ integration with partial fraction หรือการหาอินทิเกรตแบบแยกเศษส่วนย่อย โดยโจทย์ที่เราจะทำการแก้ในวันนี้ก็คือการหาอินทิเกรตของ x กำลังห้าส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง dx ซึ่งจากรูปเราก็สามารถทำให้อยู่ในรูปแบบของการหา integration ที่หาได้ง่ายขึ้น โดยการนำเอา x กำลังห้าเนี่ยมาหารด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้ x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยอยู่ในรูปแบบเต็มก่อน ซึ่งจะได้ออกมาดังนี้ก็คือ x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ x กำลังสี่บวก แปด x กำลังสองบวกสิบหก หลังจากนั้นเราก็ต้องนำเอาตัวของ x กำลังห้าเป็นตัวตั้ง หารด้วย x กำลังสี่บวก แปด x กำลังสองบวกสิบหก ซึ่งก็จะเป็นการหาสมการ โดยในการกระบวนการหาสมการเนี่ย คุณก็จะต้องทำให้ค่าสัมประสิทธิ์เลขยกกำลังของ x เนี่ยมีค่าเท่ากัน ซึ่งจากตัวตั้งของเราก็คือ x กำลังห้าแล้วก็ตัวหารเราเป็น x กำลังสี่เราก็ต้องทำให้ตัวหารของเราเนี่ยมีสัมประสิทธิ์เลขยกกำลังที่เท่ากัน โดยการคูณ x เข้าไปทั้งสมการ ก็จะทำให้กลายเป็น x กำลังห้าบวก แปด x กำลังสามบวก สิบหก x ซึ่งเมื่อลบกันแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นลบ แปด x กำลังสามกับลบ สิบหก x เราก็จะนำไปมาเขียนเป็นสมการใหม่ได้ว่าอินทิเกรตของ x กำลังห้าส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง dx ก็จะเท่ากับอินทิเกรตของ x ซึ่งเป็นส่วนที่เราได้มาบวกกับลบ แปด x กำลังสามลบ สิบหก x ลบ สิบหก x ที่เป็นเศษจากการหารส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสองสาเหตุที่ยังคงมี x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยเนื่องจากลบ แปด x กำลังสามลบ สิบหก x เนี่ยเป็นเศษซึ่งยังหารได้ไม่หมด แต่ก็ไม่สามารถหารต่อไปได้อีกจึงยังคงต้องคาเอาไว้ก่อน คูณกับ dx โดยจากรูปเนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ว่ามันสามารถใช้คุณสมบัติการกระจายของอินทิเกรตได้ โดยการนำเอาอินทิเกรชันกระจายเข้าไปในแต่ละตัว เราก็จะได้เป็นเท่ากับอินทิเกรตของ x dx บวกกับอินทิเกรตของลบ แปด x กำลังสามลบ สิบหก x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง dx โดยถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวของอินทิเกรต x dx เนี่ยเราสามารถหาค่าได้เลย แต่ว่าอินทิเกรตของลบ แปด x กำลังสามลบ สิบหก x เนี่ยเรายังหาค่าไม่ได้ เราจึงต้องนำเอาส่วนนี้ไปทำการหาแบบ partial fraction หรือการหาแบบแยกเศษส่วนย่อย ในกระบวนการหาแบบแยกเศษส่วนย่อย เราก็จะไปดูที่ตัวส่วน ตัวส่วนของเราคือ x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสองเวลาคิดเราก็ต้องดูว่าข้างในเนี่ยสามารถแยกได้อีกไหม ซึ่งจากที่ดูเนี่ย x กำลังสองบวกสี่เนี่ยมันไม่สามารถแยกได้แล้ว เราก็จะนำไปเขียนแยกได้เลยว่าเป็นอันแรกก็จะเป็นส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่อันที่สองก็จะเป็นส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสองเรียงตามเลขยกกำลัง แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนเนี่ยปกติเราอาจจะมองเป็น a หรือ b ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าในสมการด้านล่างของเราเนี่ยมันเป็นสมการกำลังสองก็คือ x กำลังสองจากนิยามแล้วข้างบนก็เลยต้องกลายเป็น ax บวก b แล้วก็เป็นบวกกับ cx บวก d ก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ โดยในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ต้องทำให้ส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากัน โดยการนำเอา x กำลังสองบวกสี่เนี่ยคูณทั้งบนทั้งล่างของฝั่ง ax บวก b ซึ่งเมื่อเราคูณเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องนำมาทำการจัดรูปแล้วก็เรียบเรียบเรียงตามสัมประสิทธิ์เลขยกกำลังของ x ให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมแล้วก็ง่ายต่อการคำนวณ ซึ่งเมื่อเราทำการเรียบเรียงและมีเศษส่วนที่เท่ากันแล้วเนี่ย เราสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา โดยเราก็จะได้เป็นสมการของลบแปด x กำลังสามลบสิบหก x เท่ากับ ax กำลังสามบวก bx กำลังสองบวกด้วย ca บวก c คูณกับ x แล้วก็บวกกับ cb บวก d เราจะเห็นได้ถึงความสัมพันธ์ของสัมประสิทธิ์เลขยกกำลังที่เท่ากัน โดยที่ x กำลังสามเนี่ยหน้าหน้า x กำลังสามเนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นลบแปดฝั่งขวาก็จะเป็น a ซึ่งก็หมายความว่า a เนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบแปดแล้วก็ที่ x กำลังสองเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าฝั่งขวามี b อยู่แต่ฝั่งซ้ายไม่มี ซึ่งหมายความว่าที่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ x กำลังสองซึ่งก็คือ b ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับศูนย์ส่วนที่ x เท่ากับหนึ่งหรือส่วนที่ x ยกกำลังหนึ่งนะครับ มันก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเป็นลบสิบหกส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น ca บวก c ซึ่งก็หมายความว่า ca บวก c เนี่ยจะเท่ากับลบสิบหกเราก็จะตั้งไว้เป็นสมการ แล้วก็ณจุดที่ฝั่งฝั่งขวานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าที่ cb บวก d เนี่ยมันไม่มี x ซึ่งก็หมายความว่า x นั้นก็คือ x เป็นศูนย์ฝั่งซึ่งก็หมายความว่าที่ x เป็นศูนย์เนี่ย cb บวก d เนี่ยก็จะเท่ากับศูนย์เราจะตั้งไว้เป็นสมการที่สี่ต่อจากนั้นเราก็ต้องทำการแก้สมการตัวของแก้ในส่วนของสมการ ca บวก c กับสมการ cb บวก d เพื่อหาว่าค่า c กับค่า d จะเป็นค่าอะไรนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ก็คือเราจะนำเอาค่า a เท่ากับลบแปดเนี่ยแทนในสมการหมายเลขสองซึ่งสมการหมายเลขสองของเราก็คือ ca บวก c เท่ากับลบสิบหกเราก็จะแทนลบแปดเข้าไป เมื่อเราแทนลบแปดเข้าไปเนี่ยก็กลายเป็นสี่คูณกับลบแปด แปดคูณสี่ก็จะได้สาม สามสิบสองเป็นลบสามสิบสองเมื่อเราย้ายข้างไปก็จะกลายเป็น c เท่ากับลบสิบหกบวกสามสิบสองเราก็จะได้เป็น c เท่ากับสิบหกนะครับถ้าสมมติมาเราก็จะแทนค่า b เท่ากับศูนย์เนี่ยในสมการที่สี่ซึ่งเป็นสมการของ cb บวก d เท่ากับศูนย์เราก็จะได้ว่าสี่คูณกับศูนย์บวกกับ d เท่ากับศูนย์ซึ่งสี่คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ทำให้เหลือ d เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้เราก็จะหาออกมาได้ว่าตัวแปรต่างๆ a b c d ก็จะมีค่าเท่ากับลบแปด ศูนย์ สิบหก ศูนย์ตามลำดับ โดยหลังจากเราได้แล้วเราก็สามารถแทนค่าเข้าไปได้ก็ทำให้เท่ากับว่าลบแปด x กำลังสามลบสิบหก x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยสามารถแยกออกมาได้เป็นลบแปด x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่บวกกับสิบหก x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง เราก็จะนำค่านี้นะครับไป แทนค่าในตัวสมการเก่าของเรา เราก็จะได้เป็นกลายเป็นเท่ากับ อินทิเกรต x dx บวกกับอินทิเกรตลบ แปด x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่บวกด้วย สิบหก x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง dx เราก็ใช้คุณสมบัติของการกระจายของอินทิเกรตเหมือนเดิมเลยครับ ก็จะได้ออกมาเป็น เท่ากับอินทิเกรต x dx บวกกับอินทิเกรตของลบ แปด x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ dx บวกกับอินทิเกรตของ สิบหก x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง dx ซึ่งจากรูปเนี่ยเราก็สามารถดึงค่าคงที่ออกมาได้ ก็จะได้ออกมาเป็น อินทิเกรต x dx ลบกับแปดคูณกับอินทิเกรต x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ dx บวกกับ สิบหก คูณกับอินทิเกรต x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง dx ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า ในตัวของบล็อกที่หนึ่งกับบล็อกที่สองเนี่ย มันจะสามารถแก้อินทิเกรตได้อีก โดยวิธีการแก้เนี่ย เราก็จะใช้ในส่วนของการแทนค่า โดยเราสมมุติให้ว่า x กำลังสองบวกสี่เนี่ยแทนด้วยค่า u เราก็จะได้ออกมาเป็นสมการของ อินทิเกรต x ส่วนด้วย u คูณกับ dx ทั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่า u ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวกสี่ ดังนั้นการ การทำ differential เนี่ยก็คือ du ส่วน dx ของเราก็จะเท่ากับ สอง x และ และเมื่อเราต้องการนำค่า dx ไปแทนในสมการหลักของเราเนี่ยเราก็ต้องหามาว่า dx ของเราจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราก็ทำการสลับข้าง เมื่อเราทำการสลับเสร็จแล้วค่า dx ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ du ส่วนด้วย สอง x เราจะนำ du ส่วนด้วย สอง x เนี่ยไปแทนค่าใน dx เราก็จะได้ออกมาเป็นอินทิเกรตของ x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่คูณกับ dx เนี่ยจะเท่ากับอินทิเกรต x ส่วนด้วย u คูณกับ du ส่วนด้วย สอง x ซึ่งเราจะสามารถทำการตัด x ได้ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งส่วนสองคูณกับอินทิเกรตหนึ่งส่วน u du โดยหนึ่งส่วนสองเนี่ยเราก็ทำการดึงออกมาจากตัวอินทิเกรตนะครับเพราะเนื่องจากเป็นค่าคงที่ หลังจากนั้นในส่วนของการอินทิเกรตหนึ่งส่วนด้วย u du เนี่ย จาก จากนิยามเนี่ยเราสามารถทำการอินทิเกรตออกมาได้กลายเป็น ln ค่าสมบูรณ์ของ u ซึ่งจะได้เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับ ln ค่าสมค่าสมบูรณ์ของ u ครับ และเนื่องจาก u ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวกสี่เราก็จะสามารถแทนค่ากลับออกมาได้เป็นหนึ่งส่วนมันก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับ ln ค่าสมบูรณ์ของ x กำลังสองบวกสี่ ในส่วนของบล็อกที่สองเนี่ยเราก็ทำเหมือนกันครับโดยโดยแทนค่า u เข้าไป ซึ่งก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับอินทิเกรตของ x ส่วนด้วย u กำลังสองคูณกับ dx และเนื่องจาก u ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวกสี่เราก็จะทำการ differential ออกมาแล้วเป็น du ส่วน dx เท่ากับ สอง x แล้วก็สลับข้างให้เหลือ dx dx ของเราจะเท่ากับ du ส่วนด้วย สอง x เมื่อเราแทนค่าเข้าไปในสมการเราก็จะได้เป็นอินทิเกรตของ x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่ทั้งหมดกำลังสอง dx ก็จะเท่ากับอินทิเกรตของ x ส่วนด้วย u กำลังสองคูณกับ du ส่วนด้วย สอง x ทำการตัด x แล้วก็ดึงค่าคงที่ออกมาก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับอินทิเกรตหนึ่งส่วน u กำลังสองคูณกับ du โดยการอินทิเกรตเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีนะว่า u กำลังสอง หนึ่งส่วน u กำลังสองก็คือ u กำลังลบสอง การอินทิเกรตก็จะเป็นการบวกค่าเข้าไปจาก u กำลังลบสองก็จะกลายบวกหนึ่งเข้าไปก็จะเป็น u กำลังลบหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งจึงทำให้ได้ออกมาเป็นหนึ่งลบหนึ่งส่วน u กำลังหนึ่งแล้วเมื่อคูณกับหนึ่งส่วนสองก็จะได้กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง u แล้วเราก็ทำการแทนค่า u กลับเข้าไปก็จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสองคูณกับ x กำลังสองบวกสี่เลยเราเลยเราก็จะนำค่าที่เราคิดได้ไปแทนค่าในตัวบล็อกที่หนึ่งแล้วก็บล็อกที่สองซึ่งเมื่อเราแทนค่าเข้าไปเนี่ยหนึ่งส่วนสองเนี่ยก็จะจะสามารถตัดกับแปดได้ แล้วก็หนึ่งส่วนสองในบล็อกที่สองก็จะตัดกับสิบหกโดยเมื่อเสร็จสิ้นเนี่ยเราก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับสมการหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองซึ่งหนึ่ง สอง หนึ่งส่วนสอง x กำลังสองเนี่ยก็มาจากการทำอินทิเกรต x dx จาก x กำลังหนึ่งก็จะกลายเป็น x กำลังสองส่วนสองแล้วเราก็ดึงหนึ่งส่วนสองออกมากลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับ x กำลังสองลบกับสี่ลอนค่าสมบูรณ์ของ x กำลังสองบวกสี่ลบกับแปดส่วนด้วย x กำลังสองบวกสี่บวกด้วยสี่ซึ่งนี่ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายของโจทย์ในข้อนี้ครับผม ก็ในส่วนของสไลด์นะครับก็จะมีการแปะไว้ในใต้คลิป ก็สามารถไปดาวน์โหลดและดูกันได้ครับผม ขอบคุณครับ